ดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวิชานี้นะคะก็คือวิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้านะคะ สำหรับหน่วยที่1นะคะหน่วยที่1ก็จะเป็น ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับธุรกิจซื้อขายสินค้านะคะในหน่วยนี้ หน่วยที่1นี้ก็จะมีสาระการเรียนรู้ที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันอยู่ ดังนี้นะคะก็จะมีความหมายของสินค้าประเภทของสินค้า ขั้นตอนในการจัดซื้อสินค้า เงื่อนไขเกี่ยวกับการให้เครดิตและส่วนลดเงินสด การคำนวณวันครบกำหนดชำระหนี้เงื่อนไขเกี่ยวกับค่าขนส่งสินค้าการส่งคืนสินค้า การ ซื้อขายสินค้าออนไลน์นะคะและก็ศัพท์ทางบัญชีนั่นเองนะคะ ค่ะเรามาดูความหมายของสินค้ากันก่อนเลยนะคะว่าสินค้าหมายถึงอะไร ทุกคนในห้องนี้คงรู้จักสินค้ากันอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าพูดถึงสินค้า ทุกคนก็คงเข้าใจอยู่แล้วว่าสินค้าหมายถึงอะไรแต่ ตามคำนิยามที่เขาได้ให้ไว้นะคะว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เนี่ยหมายถึงอะไรนะคะเขาบอกว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นี้หมายถึง กลุ่มของสิ่งที่มีตัวตนจับต้องได้สัมผัสได้เคลื่อนย้ายได้ และก็สามารถนำเอาเป็นกรรมสิทธิ์ได้นะคะซึ่งในอดีตนั้น เขาจะใช้เป็นการแลกเปลี่ยนสิ่งของกับสิ่งของนะคะสมมุติยกตัวอย่างเช่น แต่ก่อนเขาจะไม่มีการใช้เงินเนาะสมัยก่อนเราไม่มีการใช้เงินจะเป็นสิ่งของแลกสิ่งของบ้านหลังนี้อาจจะมีปลาบ้านอีกหลังหนึ่งอาจจะมีผัก คนอยากกินผัก ก็เอาปลาไปแลกกับผักคนอยากกิน ปลา ก็เอาผักไปแลกกับปลาอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งต่างกับปัจจุบันเพราะว่าปัจจุบันนี้เราจะเป็นมีการเอานำหน่วยเงินตราเข้ามาใช้ในการแลกเปลี่ยนนะคะก็จะเป็นการซื้อขายสิ่งของหรือว่าสินค้าด้วยเงินตรานั่นเองนะคะ ทีนี้ เรามาดูประเภทของสินค้านะคะเขาได้แบ่งประเภทของสินค้าออกเป็น2ประเภทด้วยกันประเภทแรกเป็นสินค้าที่มีลักษณะไม่ถาวร ประเภทที่2เป็นสินค้าที่มีลักษณะถาวร เราก็มาดูกันว่าสินค้าที่มีลักษณะไม่ถาวรนั้นเป็นยังไง ไม่ถาวรก็คือ มีอายุการใช้งานไม่นานหรือว่าใช้แล้วหมดไป ได้แก่พวกสินค้าอุปโภคบริโภคเช่นพวกน้ำมันพืช ผงซักฟอกสบู่ยาสีฟันเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้นี่เขาเรียกว่าเป็นสินค้าที่มีลักษณะไม่ถาวรนั่นเองนะคะ ทีนี้ประเภทที่2สินค้าที่มีลักษณะถาวร สินค้าที่มีลักษณะถาวรก็คือใช้แล้วไม่หมดไปแต่จะเสื่อมสภาพลงเรื่อยๆนะคะ เมื่อถึงระยะเวลา1หรือว่า เกินกว่า1ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะหมดอายุ การใช้งาน ก็ยกตัวอย่างเช่นพวกรถยนต์รถจักรยานยนต์เครื่องปรับอากาศอะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะสินค้าพวกนี้ก็คือถ้ามีลักษณะตามนี้มีอายุการใช้งานมากกว่า1ปีขึ้นไปใช้แล้วไม่หมดไป แต่ว่าจะเสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆ ถ้าเข้าเกณฑ์นี้ก็คือสินค้าที่มีลักษณะ ถาวรนั่นเองนะคะ นี้ต่อไปเราจะมาดู ขั้นตอนในการจัดซื้อสินค้า ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆหรือว่า ห้างหุ้นส่วนพวกนี้ ในการซื้อสินค้าของเขาจะต้องทำให้มันเป็นไปตามขั้นตอนนั่นเองนะคะเรามาดูกันเลยนะคะขั้นตอนที่1คือยังไง ขั้นตอนที่1ก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลลูกค้าเช่นพวก คลังสินค้า คลังสินค้าเนี่ยเขาจะจัดทำใบขอซื้อส่งไปให้ฝ่ายจัดซื้อนะคะ ขั้นตอนที่2ฝ่ายจัดซื้อจะเป็นผู้พิจารณา และขออนุมัติผู้บริหารนะคะ เมื่อฝ่ายจัดซื้อได้พิจารณาและขออนุมัติผู้บริหารแล้วถ้า ผู้บริหารอนุมัติได้รับการอนุมัตินะคะฝ่ายจัดซื้อก็จะจัดทำใบสั่งซื้อสินค้าส่งไปให้ผู้ขายนะคะ ถ้าไม่ได้รับอนุมัติฝ่ายจัดซื้อเนี่ยก็จะส่งเรื่องคืนหน่วยที่ขอซื้อในขั้นตอนที่1นะคะ ต่อไป ขั้นตอนที่3นะคะขั้นตอนที่3เมื่อผู้ขายได้รับใบสั่งซื้อสินค้า หากซื้อเป็นเงินสด ผู้ขายก็จะจัดเตรียมสินค้าและส่งให้กับผู้สั่งซื้อพร้อมกับใบกำกับภาษี แล้วก็ใบเสร็จรับเงินนะคะ แต่ถ้าหากว่าซื้อเป็นเงินเชื่อเนี่ย ผู้ขายจะส่งเรื่องให้ฝ่ายเครดิตพิจารณาก่อนนะคะหากฝ่ายเครดิตนั้นพิจารณาแล้ว อนุมัติ ฝ่ายขายก็จะจัดเตรียมสินค้าและส่งให้กับผู้สั่งซื้อพร้อมกับใบกำกับภาษีใบกำกับสินค้า และใบส่งของนะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้รับการอนุมัติ ผู้ขายก็จะแจ้งให้กับผู้ซื้อทราบนั่นเองนะคะส่วนขั้นตอนที่4เมื่อผู้สั่งซื้อได้รับสินค้าผู้สั่งซื้อก็จะต้องมีการตรวจสอบปริมาณคุณภาพและลักษณะของสินค้าว่าถูกต้อง ตรงกับที่ต้องการหรือไม่ หรือว่า ตรงกับที่เราสั่งซื้อไปหรือไม่นะคะ จากนั้นถ้าตรงกับที่เราสั่งซื้อ ก็จะจัดทำ ใบรับสินค้าเพื่อบันทึกรายละเอียดของสินค้าต่อนะคะ ต่อมาเราก็มาดูช่องทางในการสั่งซื้อสินค้านะคะ ช่องทางในการสั่งซื้อสินค้าในปัจจุบันนี้มีหลากหลายช่องทางมากเลยใช่ไหมคะ เราคงจะคุ้นกันนะคะ ช่องทางที่ 1 สั่งซื้อโดยตรงกับผู้ประกอบการหรือว่าผู้ขายเลยนะคะ ช่องทางที่ 2 สั่งซื้อทางโทรศัพท์ นะ ช่องทางที่ 3 สั่งซื้อทางโทรสาร แล้วก็ช่องทางที่ 4 สั่งซื้อทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ช่องทางที่ 5 อันนี้เป็นช่องทางที่กำลัง เป็นที่นิยมกันเลยนะคะ ในตอนนี้ก็คือสั่งซื้อผ่านทาง Facebook และก็ LINE นะคะ ช่องทางที่ 6 ก็เป็นสั่งซื้อทางเว็บไซต์ พวก Lazada Shopee อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็มาดูเงื่อนไขเกี่ยวกับการให้ส่วนลด เงื่อนไขเกี่ยวกับการให้เครดิตและส่วนลดเงินสดนะคะ มาดูเงื่อนไขเกี่ยวกับการให้เครดิตและส่วนลดเงินสดกันก่อนนะคะเขาบอกว่าเงื่อนไขในการให้เครดิตนี้ก็คือ ข้อตกลงระหว่างผู้ซื้อสินค้าและผู้ขายสินค้าเกี่ยวกับการชำระเงินนั่นเองนะคะ จะมีการกำหนดระยะเวลาในการให้เครดิต รวมทั้งการให้ส่วนลดเงินสด ตัวนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้ซื้อ จ่ายชำระหนี้ หรือว่าซื้อสินค้า ในปริมาณมากๆนั่นเองนะคะ เรามาดูเงื่อนไขในการชำระเงิน กันนะคะ เงื่อนไขในการชำระเงิน เช่น N/30 หมายความว่าอะไรนะคะ N/30 เนี่ยหมายความว่า ให้ผู้ซื้อสินค้าชำระหนี้ให้ผู้ขายสินค้าภายใน 30 วัน นับจากวันที่ปรากฏในใบกำกับสินค้าหรือใบกำกับภาษีนะคะ เงื่อนไขตัวต่อมาเงื่อนไข N/60 หมายความว่าอะไรนะคะ หมายความว่าให้ผู้ซื้อสินค้าชำระหนี้ให้ผู้ขายสินค้าภายใน 60 วัน นับจากวันที่ปรากฏในใบกำกับสินค้าหรือใบกำกับภาษีนะคะ ต่อไปเงื่อนไขต่อไปก็คือเงื่อนไข 2/10 N/30 หมายความว่ายังไงนะคะ เงื่อนไข 2/10 N/30 เนี่ยหมายความว่า ให้ผู้ซื้อสินค้าชำระหนี้ให้ผู้ขายสินค้าภายใน 30 วัน นับจากวันที่ปรากฏในใบกำกับสินค้าหรือใบกำกับภาษี แต่หากชำระหนี้ภายใน 10 วัน นับจากวันเดียวกัน จะให้ส่วนลด 2% นะคะ ต่อไปเรามาดูเงื่อนไขต่อไป เงื่อนไข N ทับ EOM N ทับ EOM เนี่ยหมายความว่าให้ผู้ซื้อสินค้าชำระหนี้ให้ผู้ขายสินค้าภายในสิ้นเดือนของเดือนที่ซื้อสินค้านะคะ เงื่อนไขตัวต่อมาก็คือเงื่อนไข 2/10 EOM หมายความว่าให้ผู้ซื้อสินค้าชำระหนี้ให้ผู้ขายสินค้าภายในสิ้นเดือนของเดือนถัดไป แต่หากชำระหนี้ภายในวันที่ 10 ของเดือนถัดไป จะให้ส่วนลด 2% พอเข้าใจไหมคะ เงื่อนไขในการชำระเงิน ก็คือเป็นเงื่อนไขที่กำหนดระยะเวลาในการชำระหนี้ พร้อมทั้งมีส่วนลดและไม่มีส่วนลดนะคะ ก็จะมีเงื่อนไข N/30 N/60 2/10 N/30 N/EOM และ 2/10 EOM ประมาณนี้นะคะ บางอันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขตัวอย่างที่กำหนดขึ้นมานะคะ พอเราไปเจอสถานการณ์จริง อาจจะเป็น 2/20 EOM แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าให้เราเข้าใจความหมายว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ ในตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่งกำหนดราคาสินค้าไว้ที่ 8,000 บาท ให้ส่วนลด 10% คำสั่งก็คือ 1. ให้คำนวณส่วนลดการค้าและราคาที่ซื้อขายจริง คำสั่งที่ 2 ให้บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ 2 คำสั่งนี้เราจะมาทำคำสั่งที่ 1 กันก่อนนะคะ คำสั่งที่ 1 ก็คือคำนวณหาส่วนลดการค้าและราคาที่ซื้อขายจริงนะคะ ในการคำนวณหาส่วนลดการค้าและราคาที่ซื้อขายจริงนั้น สูตรมีอยู่ว่าให้เราเอาราคาสินค้าตั้งและหักด้วยส่วนลดการค้า ก็จะได้ราคาที่ซื้อขายจริงนะคะ เรามาลองทำกันเลยนะคะ ราคาสินค้าตามตัวอย่างที่ 1 เนี่ยเขากำหนดราคาสินค้าไว้ในโจทย์คือเท่าไหร่คะ 8,000 บาทใช่ไหม เราก็เอา 8,000 บาทมาตั้งไว้นะคะ และหักด้วยส่วนลดการค้า 10% ส่วนลดการค้าก็คำนวณจากราคาสินค้านะคะ ก็เอา 8,000 คูณด้วย 10% กดเครื่องคิดเลขตามเลยก็ได้นะคะนักเรียน 8,000 คูณ 10% กดเครื่องคิดเลขเลยนะคะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 800 ใช่ไหมคะ เราก็เอา 800 มาตั้งให้มันตรงกับราคาสินค้าข้างบน 8,000 นะคะ จากนั้นบรรทัดต่อมาก็จะออกมาเป็นราคาที่ซื้อขายจริงนะคะ 8,000 ลบด้วย 800 ก็จะเหลือราคาที่ซื้อขายจริงเท่ากับ 7,200 อันนี้ก็เสร็จแล้วคำสั่งที่ 1 ให้คำนวณหา 2 อย่าง คำนวณหาส่วนลดการค้า ส่วนลดการค้าที่เราคำนวณได้ในคำสั่งที่ 1 ก็คือ 800 บาทใช่ไหมคะ และคำตอบที่ 2 ก็คือให้คำนวณหาราคาที่ซื้อขายจริงใช่ไหมคะ ราคาที่ซื้อขายจริงเราก็ได้คำตอบออกมาแล้วคือ 7,200 บาท ก็จะเสร็จแล้วสำหรับคำสั่งที่ 1 นะคะ ง่ายไหมคะนักเรียน ง่ายนะคะ เสร็จแล้วคำสั่งที่ 1 ต่อไปเราจะไปทำคำสั่งที่ 2 นะคะ ก็คือให้เราจะนำเอาราคาที่ซื้อขายจริงที่เราคำนวณได้เนี่ยไปบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะคะเราไปดูการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปกันเลยนะคะ ในการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปก็จะแบ่งออกเป็น2ด้านนะคะ การบันทึกบัญชีของผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายก็ต้องมีการบันทึกบัญชีด้วยนะคะ มาดูฝั่งทางด้านของผู้ซื้อสินค้ากันก่อนนะคะ ฝั่งทางด้านของผู้ซื้อสินค้าเมื่อเขามีการซื้อสินค้าเขาก็จะบันทึกบัญชีโดยการเดบิตซื้อสินค้า 7,200 บาท แล้วก็เครดิตเงินสด หรือเจ้าหนี้การค้าแล้วแต่กรณีนะคะ ถ้าซื้อเป็นเงินสดก็เครดิตเงินสดไปเลย ถ้าซื้อเป็นเงินเชื่อก็เครดิตเจ้าหนี้การค้าไปเลยนะคะ ด้วยจำนวนเงิน 7,200 บาทเท่ากันนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าในการบันทึกบัญชีแต่ละรายการค้านั้น การบันทึกบัญชีด้านเดบิตและเครดิตนั้นมันจะต้องมียอดที่เท่ากันนะคะ ถึงจะถูกต้องตามหลักการบัญชีนะคะ ก็จะเสร็จแล้วการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปของฝั่งทางด้านผู้ซื้อสินค้านะคะ ทีนี้เรามาดูการบันทึกบัญชีของด้านผู้ขายสินค้ากันนะคะ ทางด้านของผู้ขายสินค้าเมื่อเขามีการขายสินค้าเขาก็จะบันทึกบัญชี โดยการเดบิตสิ่งที่เขาได้มานะคะ เขาขายสินค้าถ้าเขาขายสินค้าเป็นเงินสด เขาก็จะได้รับเงินสดมา หรือถ้าเขาขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ เขาก็จะตั้งไว้เป็นลูกหนี้การค้าก่อนนะคะ ฉะนั้นรายการนี้ คือโจทย์เขาไม่ได้ระบุว่าขายเป็นเงินสดหรือเงินเชื่อ ฉะนั้นการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปของเราก็ยังจะต้องเป็นเดบิตเงินสดหรือลูกหนี้การค้าด้วยจำนวนเงินเท่ากับ 7,200 บาท และก็เครดิตขายสินค้า 7,200 บาทเท่ากันนะคะ 7,200 บาทมาจากไหนเราก็คำนวณได้จากคำสั่งที่ 1 เมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างที่ 1 นะคะ ทั้งคำนวณหาส่วนลดการค้า ราคาซื้อขายจริง และก็บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 เขาบอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่ง กำหนดราคาสินค้าไว้ที่ 8,000 บาท ให้ส่วนลด 10% และลดให้อีก 2% เนื่องจากผู้ซื้อสินค้าจ่ายเป็นเงินสดนะคะคำสั่งให้ทำอยู่ 2 คำสั่งนะคะ ก็คือให้คำนวณหาส่วนลดการค้าและราคาที่ซื้อขายจริงนะคะคำสั่งที่ 2 บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป เราก็มาทำคำสั่งที่ 1 กันก่อนนะคะคำสั่งที่ 1 ตามสูตรเลยนะคะทำเหมือนกันกับตัวอย่างที่ 1 เลยนะคะ ก็เอาราคาสินค้าตั้ง ราคาสินค้าเท่าไหร่ก็ไปดูที่โจทย์นะคะ โจทย์จะกำหนดราคาสินค้าไว้อยู่ที่ 8,000 บาท เราก็เอา 8,000 บาทตั้งนะคะ หักด้วยส่วนลดการค้า ส่วนลดการค้า เอามาจากไหนก็เอามาจากราคาสินค้าคูณด้วยส่วนลดตามที่โจทย์กำหนดนะคะ 10% 8,000 คูณด้วย 10% ก็จะเป็นส่วนลดการค้าที่ 800 นะคะ 800 ลบ 8,000 ก็จะคงเหลืออยู่ที่ 7,200 จากนั้นโจทย์บอกว่าลดให้อีก 2% เนื่องจากผู้ซื้อสินค้าเนี่ยจ่ายเป็นเงินสด ก็หักส่วนลดการค้าออกไปอีก 2% 2% ก็เอาเราจะต้องเอายอดคงเหลือมาคำนวณนะคะ ไม่ใช่ยอด 8,000 นะ ต้องเอายอด 7,200 มาลบ มาคำนวณอีก 7,200 คูณด้วย 2% ออกมาเป็น 144 บาท ฉะนั้นราคาที่ซื้อขายจริงก็จะเป็น 7,200 ลบด้วย 144 บาท ก็จะได้เท่ากับ 7,056 บาทนะคะ เสร็จไปแล้วคำสั่งที่ 1 นะคะ ต่อไปมาดูคำสั่งที่ 2 บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปก็เช่นเดิมค่ะ บันทึกทั้งสองด้านนะคะ ฝั่งทางด้านของผู้ซื้อสินค้าเขาก็จะเดบิตสิ่งที่เขาได้มาแล้วก็เครดิตสิ่งที่เขาเสียไปนะคะ ซื้อสินค้าก็ได้สินค้ามา ซื้อเป็นเงินสดก็จ่ายเงินสดออกไปใช่ไหมคะ ฝั่งทางด้านผู้ซื้อสินค้าก็จะเป็นเดบิตซื้อสินค้า 7,056 บาท เครดิตเงินสด 7,056 บาทนะคะ ส่วนฝั่งทางด้านผู้ขายสินค้า ขายสินค้าเป็นเงินสดก็จะได้รับเงินสดมา ก็จะเดบิตเงินสด 7,056 บาท เครดิตขายสินค้า 7,056 บาท เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วทั้งสองคำสั่งในตัวอย่างที่ 2เมื่อเราได้ดู ตัวอย่างที่ 1 และที่ 2 จบไปแล้วนะคะ บางคนก็อาจจะเข้าใจ เต็ม 100% เลย บางคนก็อาจจะยังงงๆอยู่นะคะ ไม่เป็นไร เราก็ลองมาฝึกทำใบงานที่ 1-1 กันก่อนเลยนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจ เราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดนะคะ ลองทำมาก่อนนะคะ ผิดนั่นแหละดี เราจะได้จำได้นะคะ เนี่ยดูโจทย์นะคะ ใบงานที่ 1-1 นะคะ เขาบอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่ง กำหนดราคาสินค้าไว้ดังนี้ เขาจะมีตั้งเกณฑ์ไว้อยู่ 3 เกณฑ์ด้วยกันนะคะ เกณฑ์ที่ 1 เลย เงื่อนไขที่ 1 กรณีที่ 1 เขาบอกว่า สินค้า ครูพิมพ์คำว่าค้าเกินนะคะ เดี๋ยวจะไปลบออกให้นะคะ สินค้าราคาไม่เกิน 3,000 บาท ซื้อเป็นเงินสดจะให้ส่วนลด 3% แต่ถ้าซื้อเป็นเงินเชื่อให้ส่วนลด 2% นะคะ อันนี้คือกรณีที่ 1 ต่อมากรณีที่ 2 สินค้าราคาตั้งแต่ 3,001 บาทถึง 5,000 บาท ถ้าซื้อเป็นเงินสดจะให้ส่วนลด 5% ถ้าซื้อเป็นเงินเชื่อให้ส่วนลด 4% อันนี้คือกรณีที่ 2 นะคะ ต่อมาดูกรณีที่ 3 สินค้าราคาตั้งแต่ 5,001 บาทขึ้นไปนะคะ ถ้าซื้อเป็นเงินสดให้ส่วนลด 10% แต่ถ้าซื้อเป็นเงินเชื่อให้ส่วนลด 8% นะคะ ทีนี้ ทั้ง 3 กรณี ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งเขากำหนดราคาสินค้าไว้ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือนายเอกตกลงซื้อสินค้าในราคา 4,500 บาท เป็นเงินสดนะคะคำสั่งให้คำนวณหาส่วนลดการค้าและราคาที่ซื้อขายจริง จากนั้นก็บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปของฝั่งทางด้านผู้ซื้อสินค้าและผู้ขายสินค้า อันนี้ให้ นักเรียนลองทำดูนะคะ เป็น โจทย์คล้ายๆกับตัวอย่างที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้นะคะ